ดราม่าทรายสก๊อตหนีห่าวเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมฟังเช่นเคยนะครับคุณทรายสก๊อตเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่4ของสิงห์นะครับแล้วก็ไปทำเกี่ยวกับอนุรักษ์ให้กับทะเลใต้แล้วกันนะครับ ก็ไปแบบว่าเขาบอกว่าเขาไม่รับเงินเดือนหรือเงินใดๆทั้งสิ้นแล้วเขาก็เอาเงินตัวเองอะไปช่วยเหลือด้วยซ้ำใช่ไหมผมเองก็เป็นนักอนุรักษ์ครับเคยเป็นนักอนุรักษ์มาก็พอจะเข้าใจพี่ทรายเขาอยู่ว่าเป็นยังไงซึ่งตามกระแสตอนเนี้ยเรื่องมันก็แย้งกันสองทางใช่ไหมครับเพราะว่าประเด็นหนีห่าวคือคุณทรายเนี่ยเขาไปช่วยทะเลใต้ที่มีทะเล เรือนักท่องเที่ยวครับไปโยนสมอลงโดนปะการังใช่ไหมครับแล้วเขาก็มีปัญหาเรื่องนู้นนั่นนี่หน่อยแล้วเขาไปจัดการระหว่างที่คุณทรายเขายืนอยู่เนี่ยมันมีต่างชาติคนหนึ่งทำกริยาแบบ แล้วก็หนีห่าว แต่มันเป็นการเหมือนกับบูลลี่ คนเอเชียเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าคนยุโรปเนี่ยหลายๆคนนะคนดีก็มีแต่หลายๆคนที่ยัง mindset แย่ๆก็มีการบูลลี่ คนเอเชียอยู่ใครเคยไปต่างประเทศน่าจะพอรู้ใช่ไหมโซนดีโซนไม่ดีมันมีทุกประเทศนั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นให้คุณทรายเนี่ยเชิญคนนักท่องเที่ยวคนนั้นน่ะ กลับไปไม่ให้เที่ยวอีกต่อไปมันก็ทำให้ ผู้มีผลประโยชน์แล้วกันทั้งผู้มีอำนาจทางการเมืองในท้องถิ่นหรือว่าทางหน่วยนั้นผมพูดไม่ได้อะแล้วก็ผู้ที่ทำกิจการต่างๆเดือดร้อนมา เขาเรียกว่าใส่กระแสดราม่าใส่คุณทรายนะจนคุณทรายเนี่ยต้องถอนตัวออกมาจากการเป็นนักอนุรักษ์ตรงนี้แล้วก็ออกมาออกสื่อเพื่อแบบเขาเรียกเป็นโทรโข่งเป็นนกหวีดให้ทุกคนรู้ว่า พูดตรงๆได้ปะว่าการผลประโยชน์แล้วกันถ้าไปเรียกว่าคอร์รัปชันมันอาจจะรุนแรงไปใช่ไหมครับผลประโยชน์ส่วนตัวของแต่ละคนที่ผู้มีอำนาจในพื้นที่ที่มันต่อยอดเป็นขั้นสูงลงมา ยันผู้ประกอบการต่างๆแล้วก็ไป ใช้ตรงนี้ซื้อเสียงจากผู้คนที่ค้าขายเล็กน้อยๆรอบๆทำให้มาเป็นกระแสใส่คุณทราย จนเขาเจ็บปวดใจที่เขามาทำอะไรด้วยใจแบบนี้โดยที่ไม่ได้รับผลประโยชน์ทำเพื่ออะไรอะครับเขาทำเพื่อให้ คนไทยอะมีคุณค่าไม่โดนใคร ดูถูกเหยียดหยามหรือว่า เหยียดเชื้อชาติดีกว่า มันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าอ่ะ ใครที่คิดอีกมุมหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ว่าอะไรก็คิดว่าคุณทรายเขาอาจจะเฮ้ยไล่นักท่องเที่ยวไปแบบนั้นนะแล้วใครจะอยากมาเที่ยวประเทศเราอ่ะก็มองมุมนี้ได้แต่อย่าลืมนะครับเราสามารถ รับนักท่องเที่ยวที่มี mindset ที่ดีมาประเทศไทยแล้วให้เกียรติคนไทยให้เกียรติสถานที่เห็นคุณค่าในสถานที่ของเราได้ถูกไหมครับอันนี้ผมมองแบบ2มุมแต่อาจจะมุมนั้นเล็กหน่อยเพราะว่าผมก็อาจจะต้องพูดในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่า ถูกไหมครับ แล้วก็เป็นดราม่าใหญ่โตคุณทรายเอง ก็มีโอกาสที่จะกลับมา ทำการอนุรักษ์แบบนี้อีกไหมก็มีครับคุณทรายบอกว่าถ้าเกิดว่าไอ้ชนชั้นบนทั้งหลายที่กินกันเป็นทอดๆถ้ามันปรับให้ดีแล้ว เขาอาจจะกลับมา คิดดูสิ สังคมเรามันจะเจริญก้าวหน้าดีขึ้นได้ ก็ต้องมีคน mindset ดีๆ ถูกไหมครับ แล้วก็ต้องกำจัด สังคมอำนาจตรงนั้นนะให้หายไปเรื่อยๆ หรือหายไปหมดเลยเร็วๆ มันก็จะดีต่อพวกเราใช่ไหมครับ หลายคน เรียกร้องความสุขในสังคม ความเท่าเทียมในสังคม ทุกๆอย่างที่มันจะดีต่อกันและกัน ทุกๆคน ความเท่าเทียมกัน ความ mindset ดีๆความเข้าใจให้กันและกัน มันสำคัญนะครับ ผมอาจจะเอารายละเอียดทุกอย่าง มาลงไม่ครบนะครับ แต่ว่าผมทำทุกคลิปมาผมจะปลูกฝังเสมอไม่ว่าเจอข่าวอะไรร้ายแรงแค่ไหนดราม่าแค่ไหน ผมจะยืนยันเสมอครับว่าถ้าเรา mindset ดี เราเข้าใจและให้เกียรติกัน ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ คุณเองก็ไม่ชอบ การโดนเหยียด การโดนไม่ให้เกียรติ การโดนไม่เข้าใจ ผมเข้าใจครับว่าความคิดจิตใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ที่ตรงกลางที่เป็นความจริง มันเหมือนกันนะครับ ความจริงที่เกิดขึ้นจริง ถ้าเกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้สึกดีหรือไม่ดี ใช่ไหม เกิดขึ้นกับอีกคนหนึ่งก็เช่นกัน คนคิดต่างกันได้ครับ คนชอบสีแดง อีกคนไม่ชอบสีแดง แต่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข คุณชอบแบบไหน คุณทำแบบนั้น โดยที่ไม่ลบหลู่คนที่ไม่ได้ชอบเหมือนคุณ มันง่ายนิดเดียวครับ ความสุขมันง่ายนิดเดียวอยู่ที่ว่า คุณจะทำมันหรือเปล่า หรือคุณต้องการจะเอาแต่ใจอย่างเดียว เนาะอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่ทรายสก๊อตด้วยโคตรเท่เลยเป็นผู้ชายด้วยกันแท้ๆพี่เท่มากเลยครับ ถ้าผมแบบมีกำลังอย่างนั้นผมอยากไปทำเหมือนพี่นะ ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวจะไปช่วยนะครับพี่ โอเค แล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ เอ็มตัวแทนหมู่บ้าน แล้วก็ช่อง MP ทุกๆช่องด้วยนะครับ คอมเมนต์มาเสนอความคิดกันอย่างสุภาพนะครับ ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาดูผมครับผม